สวัสดีครับ อยู่กับผมพอตกองซินะครับ วันนี้ เราจะมา
เราจะ
บอกวิธีการถอดหน้ากาก คลิกร้อยยี่สิบห้าไอนะครับ ตัวใหม่นะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ถอดตัวนี้ก่อนนะครับ น็อตสองด้านครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วหน้ากากตัวนี้ ถอดน็อตหนึ่งตัวนี้ ตัวที่สองอยู่ตรงนี้ สองด้านนะครับ อันนี้ผมแกะไปแล้วรอบนึง นะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ถอดได้ครับช่าง
จับตัวนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ดึงนะครับผม
งัดขึ้นนะครับ งัดเข้าหาตัวนะครับ แล้วต่อไปก็ถอดชิ้นนี้นะครับ
แล้วก็จะมีน็อต มีน็อตอยู่ใต้คาง
เออมีน็อตข้างล่าง ตัวหนึ่งนะครับ เห็นมั้ยเนาะ ตัวนี้นะครับในตรงนี้
ถอดชิ้นฟ้าก่อนนะครับ
ชิ้นสีฟ้าตรงนี้ออกมันเป็นฝาครอบนะครับ แล้วมันจะมี มีกิ๊บตรงนี้ครับ เป็นกิ๊บล็อก ตรงนี้ค่อยๆงัดขึ้นนะครับ
นะครับ มันจะมีน็อต
แล้วมีน็อตตรงนี้ครับสองตัว
สองตัว
ซ้ายขวา ซ้อนแบบงมๆซาวๆนะครับ
สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ประมาณนี้ครับ
แล้ว มันจะมีน็อตสองตัวนะครับ คือตรงนี้ซ้ายขวาเหมือนเดิม
สำหรับคนที่จะเปลี่ยนรีเลย์เป็นรีเลย์แต่งนะครับ บอกไว้เลยว่า รีเลย์ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ
เป็นปลั๊ก
มันเหมือนเหมือน
สามปลั๊กเป็นสามปลั๊ก ถอดถอด
นั่น
กัดเจ้า แล้วก็งัดออกมานะครับ จะเป็นยางเกาะไว้อยู่ นี่นะครับ
ดีเลย์ไม่เหมือนเพื่อน
ครับผม ก็ใครจะเปลี่ยนก็ทำการเปลี่ยนนะครับ
ไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่า
น่าจะมี ครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ประกอบทุกอย่างเข้าเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่ถอด ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ